นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ ธัมมัทธชชาดก ชาดกว่าด้วยพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง ณ เชตวันมหาวิหาร ภิกษุผู้ออกบวชต่างปฏิบัติกิจสงฆ์และยึดมั่นในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด แต่มีภิกษุรูปหนึ่งปฏิบัติตนต่างจากภิกษุรูปอื่นๆ ภิกษุที่ว่านี้มักจะพูดจาโป้ปดมดเท็จอยู่เสมอ
จริงๆนะท่านลานวัดบริเวณเนี่ยผมกวาดแล้วจริงๆกวาดจนสะอาดเรียบร้อยแต่ลมคงพัดเอาใบไม้ปลิวมาอีกอ่ะโอ้ยเหนื่อยเลยเนี่ย
คงจะเป็นเช่นนั้นจริงๆถ้าอย่างนั้นน่ะพวกเราจะช่วยท่านกวาดอีกครั้งให้สะอาดเอง
<laughs> สบายจริงๆเลยเราอยู่ดีๆก็มีคนมาช่วยทำงานพื้นสกปรกขนาดนี้ยังเชื่ออีกหรือว่าเรากวาดแล้ว โง่จริง ผมก็ออกบิณฑบาตพร้อมกับพวกท่านแต่แปลกใจจริงๆเนี่ยทำไมหมู่บ้านที่ผมบิณฑบาตถึงไม่มีใครออกมาใส่บาตรกันเลยฮะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือท่าน ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกของที่บิณฑบาตมาได้ก็ยังมีตั้งเยอะตั้งแยะก็แบ่งๆกันไปแล้วกันนะท่าน
<laughs> สบายอีกแล้วเราไม่ต้องออกไปบิณฑบาตแต่ก็มีอาหารให้ฉันวิ่สบายอิ่ม
เราจะตักเตือนภิกษุรูปนั้นเช่นไรดีนับวันก็สร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเรื่อย
นั่นนะสิเรื่องไปบิณฑบาตเราก็เห็นว่าภิกษุรูปเนี่ยแอบไปนอนใต้ต้นไม้ไม่ได้ออกไปบิณฑบาตเช่นเดียวกับพระรูปอื่นๆและวันที่กวาดลานวัดนั่นอีกเขาก็ไม่ได้กวาดอย่างที่บอกไว้
ถ้าเป็นเช่นนั้นคงต้องพาภิกษุรูปนี้ไปเฝ้าองค์พระศาสดาแล้วล่ะ พระองค์จะได้ชี้แนะตักเตือนได้
เมื่อองค์พระศาสดาทรงทราบเรื่องทั้งหมดจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ไม่ใช่โกหกเฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ในกาลก่อนก็โกหกเหมือนกัน แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าธัมมัทธชชาดกดังนี้ ในอดีตกาล ณ เกาะกลางมหาสมุทร มีฝูงนกฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ ในฝูงนกฝูงนี้มีพญานกคอยปกป้องดูแลความปลอดภัยให้กับนกตัวอื่นๆด้วย ครั้งนั้นพ่อค้าพากันแล่นเรือไปยังมหาสมุทร โดยเอากาบอกทิศไปด้วย
ไปทางเหนือก้าก้าก้า
วันหนึ่ง จู่ๆพายุก็พัดกระหน่ำเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว เรือแตกกลางมหาสมุทร ทุกคนบนเรือต่างหาวิธีเอาตัวรอด บ้างก็เกาะเสาเรือไว้ บ้างก็กระโดดลงน้ำและเกาะเศษเรือลอยตามทะเลไป กาบอกทิศนั้นเมื่อรู้ว่าพายุจะมาตามสัญชาตญาณนกก็บินหนีหลบพายุไปอยู่ที่เกาะกลางทะเลนั้นได้ก่อนที่พายุจะมาพัดเรือแตก
พายุมา พายุมา พายุมาแล้วบินหนีเอาตัวรอดก่อนดีกว่าเราโอ๊ยก้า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  บนเกาะนี้มีฝูงนกอาศัยอยู่ก่อนแล้วด้วยหรือนี่ <laughs> ได้การละนกพวกนี้ต้องไข่ไว้บ้างแน่นอน <laughs> หูยยิ่งหิวหิวอยู่ด้วย แต่เอ๊ะนกฝูงนี้มีพญานกดูแลอยู่ด้วย การที่จะหลอกกินไข่นกลูกอ่อนนก มันต้องไม่ง่ายแน่ๆ เฮ้ยทำยังไงดีนะ อ๋อ นึกแผนออกแล้ว
ตามสัญชาตญาณกาเจ้าเล่ห์เพทุบายเมื่อมาอาศัยอยู่ในเกาะเห็นไข่นกที่ฝูงนกไข่ทิ้งไว้ก็เกิดความอยากแต่เนื่องจากนกฝูงนี้มีพญานกที่คอยปกป้องดูแลคุ้มครองภัยไว้พญานกได้จัดวางนกตัวอื่นๆให้คอยเฝ้าไข่ที่แม่นกฟักไว้เสมอเมื่อถึงเวลาที่ต้องออกจากเกาะเพื่อไปหากิน กาจึงคิดวางแผนชั่วหลอกให้นกหลงเชื่อทิ้งรังไว้กับมัน เจ้ากาเริ่มดำเนินแผนการตามที่มันวางไว้ มันบินโฉบไปเกาะอยู่บนโขดหิน ยืนขาเดียว อ้าปาก ทำตัวให้นกตัวอื่นๆและพญานกสนใจ
กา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  เราต้องยืนขาเดียวไว้ <laughs> คอยดูเถอะเดี๋ยวนกพวกนี้มันต้องเอะใจ <laughs> เราเนี่ยช่างฉลาดจริงๆคิดแผนได้เนียบสุดๆ
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของกา เมื่อพญานกและนกตัวอื่นๆเห็นกาก็แปลกใจ เพราะในเกาะนี้มีแต่พวกตนอาศัยอยู่เท่านั้น ประกอบกับพฤติกรรมของกาที่ยืนขาเดียวอ้าปาก ก็ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยจึงบินลงไปถาม
ท่านเป็นใครหรือทำไมถึงได้มาอยู่ที่เกาะนี้
ฉันเป็นผู้ประพฤติธรรมจ้า
เอ๊ะแล้วทำไมท่านถึงยืนอยู่ขาเดียวเล่า
ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเหยียบลงไปทั้งสองขาแผ่นดินก็จะไม่สามารถทานแรงพลังของฉันไว้ได้
จริงหรือเนี่ยแต่เจ้ากาเนี่ยเป็นผู้ประพฤติธรรมคงไม่โกหกหลอกลวงหรอก
โฮ้ยเท่จริงๆเลยผู้ประพฤติธรรมช่างมีอำนาจและกำลังมากมายจริงๆ
ใช่ใช่ดูสิขนาดยืนยังต้องยืนขาเดียวเลยถ้ายืนสองขาเกาะนี้ทั้งเกาะคงต้องยุบลงทะเลแน่ๆเลย
แล้วเหตุไฉนท่านจึงอ้าปากเวลายืนด้วยล่ะ เราสังเกตเห็นตั้งนานแล้วล่ะว่าท่านน่ะยืนขาเดียวแล้วก็อ้าปากตลอดเวลา
ผู้ประพฤติธรรมอย่างฉันน่ะไม่กินอาหารอื่นหรอกที่ต้องอ้าปากไว้ก็เพื่อกินลมยังไงล่ะ
โอ้โห กินลม กินแค่ลมก็อิ่มด้วยเหรอ
เขาเป็นผู้ประพฤติธรรมก็ต้องอิ่มสิจะมาเหมือนนกธรรมดาอย่างพวกเราได้ยังไง
ฉันจะให้โอวาทแก่เธอทั้งหลายจงมาฟังโอวาทเถิดดูก่อนญาติทั้งหลายเธอทั้งหลายจงพากันประพฤติธรรมความเจริญจักมีแก่พวกเธอเพราะว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
เมื่อพญานกและนกได้ฟังกาทุศีลหลอกอย่างนั้นก็พลันหลงเชื่อ
ผู้ประพฤติธรรมนี้ช่างน่าเลื่อมใสจริงๆ เขามาอยู่บนเกาะกับเรานี่ก็ดีนะรู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเลยละ
ถ้าอย่างนั้นเวลาเราออกไปหาอาหารเราก็ฝากรังของพวกเราไว้กับผู้ประพฤติธรรมนี้ได้สิพวกเราจะได้ไม่ต้องอยู่เฝ้ากันเองออกไปหาอาหารกันให้หมดเลย
ก็ดีเหมือนกันนะถ้าฝากรังของพวกเราไว้กับผู้ประพฤติธรรมคงไม่มีปัญหาเพราะเขากินแต่ลมไม่กินอะไรคงดูแลไข่และลูกอ่อนของพวกเราได้ตกลงเอาตามนี้ก็แล้วกันนะ พวกเราดีใจที่ท่านมาอยู่ด้วย จากนี้ไปไข่กับลูกนกของเราคงต้องฝากท่านช่วยดูแลด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก เราน่ะยินดีดูแลให้ เรากินแค่ลมก็อิ่มแล้วไม่ต้องออกไปหาอาหารที่ไหน อยู่เฝ้ารังพวกท่านให้ได้อยู่แล้วล่ะ สบายมาก <laughs> สำเร็จตามแผน คราวเนี้ยก็ได้กินลูกนกกับไข่สมใจแล้ว <laughs> หวานปาก
เมื่อถึงเวลาออกหากิน ฝูงนกก็บินออกจากรังมุ่งสู่ทะเล ฝากไข่และลูกอ่อนไว้กับกา
ไปเถอะจ้า ทางนี้ฉันจะดูแลให้เอง <laughs> ไปกันหมดแล้ว <laughs> สบายเรา โอ้ยทนหิวตั้งหลายวัน วันนี้จะกินให้ท้องแตกไปเลย
กาทุศีลเมื่อเห็นไม่มีนกตัวอื่นอยู่บนเกาะแล้ว ก็จิกกินไข่และลูกอ่อนของนกเหล่านั้นจนอิ่มแปร่
โอ้ยอร่อยหวาน ไข่นกนี่มันอร่อยจริงๆ
เมื่อกากินไข่และลูกอ่อนจนอิ่มแล้ว ก็กลับมายืนที่เดิมแสร้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำท่าสงบเสงี่ยมยืนขาเดียวอ้าปากอยู่
เฮ้ยกินจนเพลินเลยเรา ต้องรีบยืนท่าเดิม เดี๋ยวพวกนกกลับมาก็ไม่รู้เรื่องว่าเรากิน <laughs> ไม่มีหลักฐาน
นกทั้งหลายเมื่อถึงเวลาพลบค่ำก็บินกลับเข้ารังบนเกาะ เมื่อกลับมาก็เห็นกายังคงยืนขาเดียวอยู่อย่างนั้นก็ไม่สงสัยอะไร
ลูกฉันหายไปไหนอะใครมากินลูกฉัน ลูก
ไข่ฉันด้วย ไข่ฉันก็แตก ใครมาเจาะกินลูกฉัน โอ้ยลูกฉัน
นกทั้งหลายเมื่อกลับมาไม่เห็นลูกน้อยของตนก็ร้องไห้ฟูมฟายช่วยกันคิดว่าใครเป็นผู้กินลูกน้อยของตนแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเป็นกาเพราะคิดว่ากาตัวนี้ประพฤติธรรมอยู่
ผู้ประพฤติธรรมท่านเห็นสัตว์ที่มากินไข่และลูกอ่อนของพวกเราหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยจ้า มีไข่ของพวกเจ้าโดนกินเหรอ โอ้ยแย่จังเลย อาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานในเกาะนี้หรือเปล่าที่มากินน่ะ เฮ้ย ฉันนี่รู้สึกผิดจริงๆที่ดูแลไข่และลูกอ่อนของพวกท่านไม่ดี
มันไม่ใช่ความผิดของท่านหรอกผู้ประพฤติธรรมอย่าเสียใจไปเลย
พญานกดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คิดว่าเมื่อก่อนที่นี่ไม่มีอันตรายอะไรแต่พอมีกามาอยู่แล้วเรื่องร้ายต่างๆก็เกิดขึ้น
เรื่องนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับกาแน่ๆไม่ได้ละเราต้องดักซุ่มดูต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นผู้กินไข่กับลูกนกของฝูงเรา
รุ่งเช้าฝูงนกก็บินออกจากรังเป็นปกติพญานกก็แซงบินออกไปเหมือนทุกวันกาทุศีลคิดว่าไม่มีใครสงสัยก็กระหยิ่มยิ้มย่องในใจคิดว่าวันนี้จะได้กินไข่นกอีก เมื่อเห็นนกบินออกไปหมดแล้วกาก็เริ่มแผนชั่วร้ายอีกครั้งโดยหารู้ไม่ว่ามีพญานกแอบดูอยู่
โอ้ยเมื่อยขาจริงๆยืนขาเดียวอยู่ทั้งคืนปวดเมื่อยไปหมดเฮ้ยไปหาไข่กินให้หายเมื่อยดีกว่า โอ้ย อร่อยจริงๆไข่นกสดๆเนี่ยอร่อยกว่าเมื่อวานอีกแน่สงสัยนกตัวนี้กินอาหารบำรุงไข่แน่ๆเลย <laughs> โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ที่แท้ก็เป็นเจ้ากาตัวนี้นี่เองที่มากินไข่และลูกอ่อนกาเนี่ยไม่ใช่ผู้ประพฤติธรรมมันเป็นกาทุศีลต้องจัดการขั้นเด็ดขาดปล่อยไว้ไม่ได้
เมื่อเวลาพลบค่ำนกทั้งหลายก็บินกลับเข้ารังกาก็กลับมายืนขาเดียวอ้าปากอยู่ที่เดิมพญานกจึงเรียกฝูงนกมาประชุมเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง
วันเนี้ยเราซุ่มจับอันตรายของลูกเจ้าทั้งหลายเห็นกาตัวเนี้ยมันกำลังกินลูกของพวกเจ้าอยู่มันเป็นกาทุศีลปากก็พูดว่าตัวเองเป็นผู้ประพฤติธรรมแต่จริงๆแล้วกลับเป็นกาที่ชั่วร้ายยิ่งนักพวกเราจงช่วยกันจิกตีกาชั่วช้าเนี่ยให้พินาศเถอะอย่าให้มาอยู่ร่วมกันกับพวกเราบนเกาะนี้เลย
น้อยนะ กาตัวนี้นี่เองเหรอบังอาจมาหลอกพวกเราได้
แกมากินลูกฉัน ฉันไม่ปล่อยเอาไว้หรอก พวกเราลุมมันเลย
พญานกกระโดดขึ้นจิกหัวของกานั้น นกที่เหลือก็พากันใช้จะงอยปากบ้าง เล็บบ้าง แข้งบ้าง จิกตีไปที่กาตัวนั้น
โอ๊ยโอ๊ยข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้ว โอ๊ยปล่อย ปล่อยข้าไปเถอะโอ๊ยโอ๊ย
อย่ามาขอร้องชีวิตซะให้ยากเลย นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ กินลูกข้าใช่ไหม เจ้าก็ต้องได้รับผลกรรมเช่นนี้แหละ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
กาทุศีลโดนพญานกและนกทั้งฝูงรุมจิกตี ทนความเจ็บปวดไม่ได้ สิ้นชีวิตลงณที่นั้นเอง กาโกหกได้เกิดเป็นภิกษุผู้โกหก พญานกเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง